พี่พนักงานก็จะมีลิงด้วย น่ารักมากๆเลย
ဒါလေး
อาลงงาแสนเนาะ
ငါးဆယ်ဟုတ်တယ်ငါးဆယ်
อาเต้และงาแสล่ะ
အသေး နှစ်ဆယ်
อาเต้นะแส อาเต้ตะปูอยู่แมช
ကြိုက်တယ်နော်
นี่ตรงนี้ก็จะมีป้ายเขียนบอกนะคะว่าห้ามลืมห้ามดื่มแอลกอฮอล์นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาพบกับน้องเก๋งและน้องแสงวันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปปั่นเป็ด
เราจะไปเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งในท่าขี้เหล็กนะคะ รอดูได้เลยนะคะว่าจะเป็นสถานที่ไหน ไปกันเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาในเมืองท่าขี้เหล็กแล้วนะคะ รถค่อนข้างติดนิดนึงจ้า ได้ขยับไปทีละนิดทีละนิดเองนะคะ ช่วงเวลา สี่ห้าโมงนะคะ นักเรียนกำลังเลิกโรงเรียน รถก็เลยจะเยอะหน่อยนะคะ รถก็ติดมากๆค่ะ ฝั่งนี้คือ ขับรถอย่างที่เห็นเลยค่ะ พี่ๆ ปาดกันไปปาดกันมา <laughs> กดแต่ปาดหน้ากันไป ปาดหน้ากันมา ฝั่งนี้คือเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยค่ะ ต้องระวังรถกันเอาเองนะคะ ระวังทั้งรถตัวเองเราด้วย แล้วก็ระวังรถคนอื่นด้วยนะคะ ฝั่งนี้คือจะระวังแค่ ตัวเองไม่ได้นะคะ ต้องระวังรถคนอื่นด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะขับมาเอ่อดี เราจะขับมาทางตรงนะคะ แต่เราก็ต้องระวังรถคนอื่นด้วยนะคะ เนื่องจากทางปกติเส้นหลักนะคะ รถติดมากน้องเก๋งก็เลยจะไปทางลัดเอานะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปถึงไว ถ้าเราไปทางเส้นตรงนะคะ ดูสิทุกคน อันนี้คือเส้นหลักนะคะ เส้นตรงเส้นหลัก รถจะติดยาวเลย น้องเก๋งจะไปทางลัดนะคะ โอ้ขนาดทางลัดก็รถยังติดเลยค่ะทุกคน นี่น้องเก๋งมาทางลัดแล้วนะคะ รถก็ยังติด ช่วงเย็นนี่เป็นช่วงที่รถเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่นักเรียนเลิกเรียนแล้วก็ คน เลิกงานอะไรประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในตัวเมืองท่าขี้เหล็กนั่นเลยค่ะ แต่ ตรงนี้จะมี จีน ตรงนี้จะมีจีนมาอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ สถานที่ตรงนี้คนท่าขี้เหล็กน่าจะรู้จักกันดีนะคะ น้องเก๋งก็ขอไปหาสถานที่ฝากรถก่อนค่ะ ไปฝากรถไว้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาเดินดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง โอ้ โอ้ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่แล้วนะคะ จอดรถเรียบร้อย เอ้า คนฝากรถอยู่ที่ไหน ปกติเขาจะมีคนมาเก็บค่าฝากรถนะ แต่ตอนนี้ไม่เห็นมีใครมาเลย ใช่ไหม หรือว่าตอนนี้เขาให้ฝากฟรีอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือเปล่า ล็อกรถก่อนนะ โอเค ถ้าเขาไม่ถามอะไรเราก็ไปก่อนนะคะ ถ้าเขาเก็บก็น่าจะเก็บตอนเรามาเอารถนะคะ ไป ไปเล่าเลยเช็ด
那些那怎么？
ဟုတ်ကဲ့တစီနာဆယ်နော်
哎，这些那些。
วันมีแบบเศร้าไหม โอเค ไป นี่เราจะซื้อขนมอาหารไปอ่อยปลานะคะ ตะโป้งปลาเลยเช่น
ငါးဆယ်ပါဒါလေးလေး
อาลงงาแสนเนาะ
ငါးဆယ်ဟုတ်တယ်ငါးဆယ်
อาเต้และงาแสนล่ะ
အသေး နှစ်ဆယ်
อาเต้นะแส อาเต้ตะปูอยู่ไหมเช่น
ကြိုက်တယ်နော်ကြိုက်တယ်ပါရနေ
อ่า เดี๋ยวอยู่ไหม เต้ซื้อเตรียมปลาได้เช่น โอเคข้างหน้าโป้งแปนลาเป้ไหมเนาะ นี่เขาใจดีนะคะ ตักให้ล้นเลยค่ะ <laughs> ไป ข้างหน้านี้จะมีเขาเลี้ยงปลาไว้นะคะ เราจะไปอ่อยอาหารปลากันค่ะ นี่ จริงๆมันไม่ได้ล้นขนาดนี้นะคะ แม่ค้าเขาแถมให้เราจนล้นเลยค่ะ ฝั่งข้างหลังเรานี้จะน่าจะเป็นร้านอาหารหรือคาเฟ่ไม่แน่ใจนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะมีป้ายเขียนบอกนะคะว่าห้ามลืมห้ามดื่มแอลกอฮอล์นะคะ นี่ตรงนี้ก็จะมีน้องหมีค่ะ นี่น้องหมีตัวอ้วนๆจ้ำม่ำจ้ำม่ำตัวใหญ่มากเลย น่าจะได้กินอาหารดีนะคะ นักท่องเที่ยวน่าจะมาเยอะ
ฝั่งนี้ตัวอะไรอ่ะ
ฝั่งนี้จะเป็นตัวอะไรนะ ตัวอะไรอ่ะ ใครรู้บ้าง ตัวอะไรจ้า หน้าตาแบบนี้ตัวอะไรจ้า น้องเก๋งกับน้องแสงวันก็กำลังจะลงไปอ่อยอาหารปลากันนะคะ เอ๊ะ ตรงนี้จะเป็นอะไรนะ ไปดูข้างในก่อนดีกว่า ปลาคราฟสวยมากๆเลยนะคะ มีหลายสีเลย ตรงนี้เราไม่สามารถให้อาหารได้นะคะ เขาจะใส่กรงไว้แบบนี้ ไม่สามารถให้อาหารได้จ้า นี่มาให้อาหารปลาตรงนี้กัน
ปลาดุก
อ่า ให้เลย ตักทีละเยอะๆหน่อยสิ ไม่งั้นปลาไม่มานะ น้ำขุ่นนะคะ จะไม่ค่อยเห็นน้องปลาชัดนะคะ อู้ ตัวใหญ่มากเลย มาเดี๋ยวพี่อ่อยบ้าง อ่ะเดี๋ยวนะ
อ่ะหนูจับให้
โอเค จับดีๆนะ ถ้าเออ ถ้ากระถางเขานี่ลงไปนี่ต้องคืนตังนะคะ จะมีทั้งขนมปัง ทั้งอาหารปลา นี่ กินเยอะๆนะจ๊ะน้องปลา เดี๋ยวเราไปอ่อยฝั่งนู้นบ้าง ตรงนี้ก็จะมีรูปปั้น สองอัน ปลาเยอะๆนะคะ ตัวใหญ่ใหญ่น่าจะได้กินอาหารดีนะคะ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็ให้อาหาร น้องเก๋งกับน้องแสงวันมาเย็นแล้ว ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ ตรงนั้นจะเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มสุดท้ายที่กำลังจะกลับบ้านกันค่ะ เสร็จแล้ว เอาไปส่งคืนร้านค้ากัน เดี๋ยวเราจะไปปั่น ปั่นห่าน ปั่นห่านหรือเป็ด <laughs> เขาเรียกเป็ดหรือห่าน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ปงติมาท้าไหมเนาะมาเจซื้อติมปลาได้
Okay, thank you.
เช่น
Everything on the
อาหารปลาก็จะมีขายหลายที่มากๆเลยนะคะ ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านค้าต่างๆนะคะ นี่ อ่ะเราจะซื้อของกินไปนั่งกินชิลๆปั่นเป็ดหรือห่านไม่รู้อันนั้นกันนะคะ มันจะซื้ออะไร
ไม่รู้ไม่หิวอ่ะ
ปีอันไส้กรอกเป็นก๊อกนี่ก๊อกก็คือค่ะ
ก็อันเป็นกล้องอ่ะอันนี้สามสิบอันนี้ห้าสิบค่ะ
อ๋อ เอาสามสิบอันหนึ่งเอาแล้วก็เอาป๊อปคอร์นนี่อันหนึ่งค่ะ
ค่ะน้องใส่แค่นี้ก็
นอกจากจะมีร้านค้าต่างๆแล้วนะคะ ก็จะมีผักสดขายด้วยนะคะ ใครที่มาก็ซื้อไปทำกับข้าวที่บ้านได้นะคะ ส่วนถนนที่เราเห็นขึ้นไปตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปบนดอยนะคะ บนดอยก็จะมีวิวสวยๆให้ชมนะคะ แต่วันนี้น้องเก๋งไม่ได้ขึ้นไปนะคะ เราจะอยู่แค่ข้างล่างก่อน วันไหนที่น้องเก๋งมีโอกาสจะมาขึ้นไปนะคะ นี่ เออ เขาปิดแล้วหรือเปล่า ไม่มีคนเลย ปกติจะมีคนมารอถามเราว่า จะขึ้นไหมอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราถามพี่ๆเขาดูก่อน เอ่อ ไอ้หากระเป็กเวลาเช่น
อ๋อมันไปเร็ว စီ လို့ရတယ်
กระเป็กตะบุล่ะซีโรยาล่ะ นายาว
อ๋อ
ตาซีอยู่ไหมเช่นเขาบอกว่ายังไม่ปิดนะคะ ปลาเล่าอะไรเช่น
อ๋อငါ
เอองาแสก็เป็นเป็นอามินิซียาอะไรมา
အော်နိုင်ဝက်စီရတယ်
โอเคเช่น เขาบอกว่าห้าสิบขึ้นได้สามสิบนาทีนะคะ
တနိုင်စီလို့ရတယ်လေမ
<laughs> โอเคเขาบอกว่า สามสิบนาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย จะซื้อเต็มปาได้เช่นโอ้ อ่ะ
กลัว
ลากขึ้นก่อนเลย ให้น้องขึ้นก่อนนะคะ ขึ้นไปก่อนเลย ไปฝั่งนู้นนะ เขาจับให้อยู่ไปเลย ระวังหัวไปฝั่งนู้น เออ หันหน้ามาฝั่งนี้ เออ
ขึ้นยาก
โอเค
အဲ့ဟာတိလား
เอ่อแปมเปียวหรือยังแล้วมา
အော်အနောက်ဆွဲပဲအရှိဆွဲညာနော်
อ๋ออันน่าซอยแปดเชซอยเนี่ยโอเคเจสู้เต็มไป
အော် ဘယ် ညာပဲ
ว้าว
ชวนชวน
อ่ะปั่นเลย นี่ เราปั่นออกมาแล้วนะจ๊ะ วันนี้ไม่มีใครมาปั่นเลยอ่ะ เนาะ
อืม
เขาบอกว่าอะไรนะ ถ้า
ข้างหลังเดี๋ยว
เอามาข้างหลังนี่ซ้าย อ่า เข้าใจละ ถ้าเอาอันนี้ไปข้างหน้านี่คือขวา เอามาข้างหลังซ้าย โอเค เขาบอกว่าตอนแรกเขาบอกว่าสามสิบนาทีนะคะ แล้วก็มันน่าจะไม่ค่อยมีลูกค้านะคะ เขาก็เลยบอกว่า อ่า จะปั่นกี่นาทีก็ได้ค่ะ หนึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ นี่เราก็ซื้อของกินมาจะเอาวาง เอาวางกิน ปั่นชมวิว ชิวๆ นี่ จะมีเหลืออีกเยอะเลย น้องเก๋งว่าน่าจะเป็นห่านนะคะ น่าจะไม่ใช่เป็ดนะคะ เป็ดน่าจะไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่า พี่ๆ พี่ๆเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าห่านหรือเป็ดคะ ส่วนทางขึ้นตรงนี้นะคะ พี่ๆ มันจะขึ้นไปบนดอยค่ะ บนดอยจะมีวิวสวยๆให้ชมนะคะ ไว้น้องเก๋งมีโอกาสจะขึ้นไปบนดอยจะถ่ายคลิปสวยๆให้พี่ๆได้ชมนะคะ วันนี้น้องเก๋งกับน้องแสงวันก็มาถึงสายมากๆแล้ว มาถึงเย็นมากๆแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปนะคะ ถ้าขึ้นไปแล้วกลับดงมาน่าจะมืดพอดีนะคะ วันนี้ก็เที่ยวแค่ข้างล่างนี้ก่อนนะคะ วันหลังเราขึ้นไปกันค่ะน้องเก๋งกับน้องแสงวันก็ได้ของกินมานิดหน่อยนะคะ หลังจากที่น้องเก๋งกับน้องแสงวันมาปั่นเป็ด เออ ปั่นห่าน ปั่นห่านเด่นนะคะ ก็มีคนอื่นๆมาปั่นเด่นเหมือนกันค่ะ นี่ ตอนแรกมีแค่เราสองคน คือน้องเก่งสงสัยว่าเขาน่าจะคิดว่าเขาปิดไปแล้ว เพราะว่าไม่มีใครมาเฝ้านะคะ เขาน่าจะคิดว่าเออปิดไปแล้วก็เลยไม่มีใครมาปั่นเล่นนะคะ หลังจากที่น้องเก่งกับน้องแสงวันมาปั่นเล่นนะคะ ก็มีคนอื่นมาปั่นตามๆกันด้วยค่ะ นี่อันนี้ก็เพิ่งมาปั่นทีหลังน้องเก๋งคำกับน้องแสงวันเมื่อกี้เองนะคะ เราอยากรู้ว่าปิดหรือเปิดเราต้องถามนะคะ ถามให้แน่ใจไปเลย กินกัน กินของกินที่เราซื้อมากัน ปั่นชิวๆไปแล้วก็กิน อืม ของกินธรรมดาธรรมดา แต่ถ้ามากินสถานที่พิเศษก็จะอร่อยขึ้นมาเยอะเลยค่ะ น้ำก็ อืม จะสีสวยมากๆนะคะ สีเขียวจี้สวยมาก น้ำที่เราปั่นอยู่เนี่ย ไม่รู้ว่ามีปลาหรือเปล่า คิดว่าจะมีปลาไหม
น่าจะไม่มีอะ
เฮ้ย มีสิ วันนั้นเห็นเขามาอ่อยอาหารอยู่นะ
เหรอ
ตรงนั้นไง ตรงนั้น ตรงทางลงนั่นน่ะ มาอ่อยอาหารเหรอ
อ๋อเออเอออืม
จำได้ไหม เออ น่าจะมี น่าจะมี แต่เราไม่ได้ซื้ออาหารมานะคะ ไม่เป็นไร วันหลัง วันหลัง เขาแถมทิชชู่มาให้ด้วย <laughs> มาเช็ดมือนะคะ มันจะเปื้อน
เอาเสียงถือไปด้วยก็ได้นะ
ไม่เห็นน่ะ เออ มาทางนี้ มาทางนี้ มาตั้งหลังนี่ล่ะ น้องแสงวันบังคับอาหารไม่ค่อยเป็นนะคะ น้องเก่งก็เลยต้องบอก จักมาตั้งหลังแทง เออ แรงมาก จักไปตั้งนาน <laughs> สนุกไหมจ๊ะ
สนุกแต่เมื่อยขานะ
สนุกสนุกแล้วก็เป็นส่วนตัวมากวันนี้ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนเลย ปกติ เอ่อ น้องเก่งก็เคยมาหนึ่งครั้งนะคะ เคยมาครั้งหนึ่ง วันนั้นน้องเก่งมาเช้าก็เลยจะมีคนเยอะนะคะ ปั่นไปนี่เสียวอะ กลัวไปชนคนอื่น ตอนนี้น้องเก่งกับน้องแสงวันก็ปั่นออกจาก เอ่อ ที่เราขึ้นเมื่อกี้นะคะ ปั่นออกจากพื้นที่มาไกลพอสมควรแล้วจ้า นี่ มองไปจะไม่ค่อยเห็นแล้ว วิวดีมากๆเลย มาตอนเย็นอากาศก็ไม่ร้อน คนก็ไม่ค่อยมี นี่พี่พนักงานก็จะมีลิงด้วย น่ารักมากๆเลย อามีชื่อหลามอ่ะ
หืม
อามีชื่อหล่ะ
เดี๋ยวล่ะ
เออ
มีชื่อไว้หาเลย
อ๋อ เขาบอกว่ายังไม่มีชื่อนะคะ
ยัง
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมคลิปของพวกเราสองคนค่ะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องเก๋งตัวไวๆด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย